Oh. Jason, did you make it to Hoyt's Island? Yes. You have nearly reached the end of the path. Sichure is convinced that you will become the most powerful warrior in the tribe. All the Tatao will be yours if you survive. I guarantee it. I knew it, Jason. To reach the center, you must let all the kids of your past life fall away. <coughs> แล้วไหนก็ไหนฮะแป๊บเปิดเตาเขาหน่อยแล้เหรอแล้วแงครับแล้วแงครับไม่สนใจครับผมข้าวเยียจรินน่าจะตายว่ะโดนเยอะนี่ว่ะโอ้ยยิงด้วยโดนยิงด้วยอยู่เยอะด้วยเย็ดเปียด ไปเลยครับเทียบกันเร่งครับข้า,านหนงหน้าเจออีกโอ้ยโอเคยเปิดเสาบนกระนึงเส้นทางเดี๋ยวะไรเรื่องบาก เสาก่อนไม่เปิดมาตั้งนานเสานี้น่าจะเป็นเสาที่ยากขึ้นเฮ้ยเอยเอดูนี้น่าจะมีของกล่องเปล่าไอ้บ้าเอ้ยโอเคขึ้นมาข้างบนมีอะไรยไหมโอเคเหมือนจะง่ายเหมือนจะง่ายอยู่เอ้ยติดอะไรอ๋อต้องมุดโอโต้โอเคเอาผิดโอเค <c oughs> เป็นปั๊มเหรอไม่ง่ายเท่าไหร่แต่ก็ไม่ยากเกินไปมานี่ลงนู่นเหรอโอเคใช่ปับ๊บป้าบขึ้นไปโอเคโอเคมปทางมาทางนี้ปีนตรงนี้โอเคโอ้โหไปครับโอเคแล้วไปทางนี้ต่อ โอเคใช่ดูเส้นทางให้เรียบร้อยอ่าขึ้นตรงนี้โอเคมันได้ถึงแล้วอ่าโอเคไม่ยากเท่าไราดูหน่อยสิก่อของไอ้หอยมันเป็นยังไงโอเคต้องก้อนหินนั่นเหรอ ่อนอื่นเปิดแผนที่ขอดูหน่อยสิมือแถวนี้มันน้าตามมันตั้งกันยังไงเมื่อกี้เหมือนยาเสพติดเลยเหมือนทางยาเสพติด <c oughs> โอเคเดียวกับเอ์แอคที่เราไปตรงนู้นใช่ไหมนี่หละพอดีเลยนั่นตัวอะไรอะ่ะขอชวนหมาบอกว่าน่ะ ต,ตายจะตายจะต้ไม่โดนเ็คเตอร์โอเคปลอดภัยไรกังวลไปครับผมอ้าวไม่ใช่นี่ว่ามาผิดทีเอ้เชี่ยเอ้ยเจอหมายแกลววิ่ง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 กลับไปเอารถกลับไปเอารถกูมานั่งมาทางนี้เลย ผู e. i. I ้ยญิงตายหมดแล้วยังมีเหลืออยู่อีกไอ้เวเนยโอ้ยเฮ้ยไอหมาเจี้ยเหรอรถอยู่นู่นเหรอเรถตอบไปไหนอ่ะผู้หญิงตามมาอีกด้วยนี่รถรถโดดหลบโดดหลบโดดหลบโอเคฮ่าฮ่าหายก็ทำไรเราไม่ได้แล้วไหนกัดตัวไกลกัดตัวไหนกัดโก้มึง ไอหมาเวนโอ้โหไอหมาเฮียอ่ะขอทนหน่อยขอทนหน่อยไปละค่ะโอเคเข้าตรงนี้เหรอโอเคขึค้นจอข้างบนนู้นแล้วกันมีเรือว่ะเออไปให้เรือว่ะมีเรืเอว่ะเฮ้ยอ๋อแค่นี้ก็ไม่เห็นแล้วเหรอ อ้าวเสือรู้ตัวอีกไอ้เฮียรู้ตัวได้ยังไงนะมึงรู้ตัวได้ยังไงไอเวรเอ้มาเริ่มตรงไหนเนี่ยสถานที่ที่ไม่คุ้นเคยมาขอเตี้ยวอีกแล้ว อ๋อมีอยู่คนหนึ่งหรือเปล่าต้อ,อ,ลองลองไปตรงนี้นะไม่มีตัวเลนใช่ไหมมันทำให้จะเตลวว่ะไม่เอาถือปืนอ่ะเฮ้ยแปบ๊บหนึ่งโอเคเข้าไม้ นั่งทำไรจ๊ะอ้าวมันจะเตี้ยวอ่ะ เอแม่แม่สองคนวะเลยโอเคอ้อมอ้อมอ้อมโอเคอ้อมมาทางนี้อ้อมสุดเลยลงได้ไหมอ่ะโอเคมีทางลงว่ะโอเคมีทางให้ไปอย่างนี้ค่อยดีหน่อย ต้องมาก,กา็ได้อไปตรงนู้นไปไป <Hey. S 1> ไปไปไปซะโอเคสวยมาทางนี้ข้างบนนี่มีใครเนะเาะเฮ้ยมีที่ปีมาแ่านำควนปีน เราควนปีนเราควนปีนข้างบนอ่ะทีนี้แหละจะทำยังไงไม่ไปด้วยว่ะ

nãy ta thấy, quẹt ở ngay đây kia, ơi, kia hàn không được, cháy đi, cháy OK, băng, tiếp, bay lên trên bên. ที่นี้หันไม่อีกไปเลยไปแล้วจ้ะมันไม่เห็นแล้วหรอกมันไม่เห็นโอเคเฮ้ยโอเคโอเคโอเคมันแค่ถุงใส่ดวงตาลีโอเคเขานี่เขานี่เขานี่เขานี้นี่มีสอง อองไม่ได้ไหมวะต,ตรงนี้ออกไม่ได้เหรอตรงนี้ออกไม่ได้ไอ้บ้าเอ๋ยแั่น่าจะไปได้อยู่ ฮ่า <One> ฮ <input> oh ่าไม่เห็นขลอกเดี๋ยวไปมากสองตัวมิกซ์นงก็ดิบหนันโอ้โหเย็เฮีกูจะไปยังไงเนี่ยอ้าวมึงเห็นกูแล้วเหรอกูเอ้ยเล่นมาตั้งนาน Máy anh video này quay Điên diễn mấy anh em mà tao đi mất Với em con ní vậy Ok Máy cái hả lầy Chúp Bạn thêm chút không bốn các bạn à. Mày đu, mày lũ. Okay. ตรงนี้แหละคือปัญหาูจะไปยังไง <c oughs> ห,หินนี้ก็ปิดออกมาได้ด้วยส <c oughs> ามนี่สอง <c oughs> ถ้าไม่ใช่หินนะถ้าอ้อมไปอย่างเงี้ย ก็ได้เนี่ยแล้วตัวเดินอยู่ตัว,วยังวะโอเคไปฮะเป็นน้องอื่นนะลูกตัวนี้ไม่ไปวะเออ

kìa trong đi trong cái lều à ok hả bọn đầy ดาวใช่เสียดาวได้แล้วเพื่อเอาชุดมันมาเราปอมตัวเไปไ็นทหารมันเยี่ยมฮ่าฮ่ามันัาางไรตักอ่ะโอเคเฮ้ยมันจะกิมถึกปืนหรือวะเต็มเตี้ยติงมันเนี่ย Be gullible! You must believe your own lie to sell it. Alright, Hoyt's coming in for inspection of his new men. Everyone line up for processing. Prepare for scanning. Come on, move forward. Alright. Let's go, let's go. Move it through. Are you clear? Alright, next. You're good, Foster. You want to make some dough? Fuck yeah, what do you think I'm here? My local boss named Boss has just been killed. His empire's open for business. His boys are making money hand over fist, so why shouldn't we? Well, what about Hoyt? <laughs> Hoyt's got bigger concerns. It's a fucking buffet right now. But the food won't last long, so might as well eat right. Man, why do Damn I have straight. to drink in a shithole? <clears throat> okay, go watch the speech. Hey, tell anybody but a conversation? <laughs> You're fucking dead. I hate this fucking place. How's it going? down here okay ah my rosy <coughs> <coughs> yeah wow <coughs> i'm not going to lie we're all here to make a buck but it's the happiness of my people that gets me up each morning my father rest his soul was a diamond miner got up at the crack of dawn each morning smoked a cigarette down into the Wonderful man. The company was God. I bring that same reverence to my humble business here. And I expect all of you to do the same. Now, there are only three company rules you have to follow. First. protect my product. You can fuck them, boys, but be gentle. Second. Kill the bad ones. Jump in the hole, right? I'm just seeing. All profits go to me. Who is the one who jumped? Is it <coughs> <laughs> I roast you in the furnace until your skin crackles. not Right, enough talk. Those savages want to destroy my life's work. My pride and joy. Show them we mean business. Ah, I almost forgot. We have a special on this man. Your very own island. ไอเยือนี่ตามหน้าหัวเราอีกหาดูไหมกูอยู่ที่นี่แล้วโอเคครับไปทางไหนวะน่าจะต้องออกไปทางนู้นโอ้อยน้ำกลับไปเหรอไปเอาเรือโอเคตอนนี้ไม่ไม่มีใครสงสัยแล้วแล้ว ไปนี้ได้ไหมล่ะได้อ่าไม่ใครสงสัยแล้วแล้วงั้นก็ไปครับไปครับไปแบบเนียนๆไปแบบชิวๆสบายๆไอ้ห่าครูคเตลมาตั้งนานไอ้เย็ดเปลี่ยนขึ้นเรือไปแล้วจ้า I'm Okay. No he going go? I'm the Okay. Sam, I just got off the boat. Now you can walk among the privateers. But do not let them observe you doing suspicious Things like killing, strangling, bombing, electrocuting, bluff them, Jason. One of Hoyt's men offered me a way in. A group of traitors planning a steal for Hoyt. I kill these guys. Hoyt trusts me. Ah yes, the Dresden Shuffle, the best choice. It would have been quicker to kill Jason Brody, but that is off the table, yeah? <laughs> I have monitored the traitors from the inside. They've got three captains, one of whom might be carrying a roll sheet, logging all their members. Well, kill it. Them, acquire the sheet, and I will make sure Hoyt knows what a good soldier you are. Where are they based? An old temple. I'll give you the coordinates. ไก่ไหมฮ่เฮียยังไงเปิดเสายังไง้เปิดเสานี้โอ้โหงั้นเราไปตรงนี้ไม่เปิดเสาอีกไปตรงนี้ดีกว่าไปตรงนี้เพื่อเปิดเสาโอเค เราจะไปตรงนี้เพื่อเปิดเสานะครับที่แก๊สทาเปิดเสาแล้วจากนั้นก็ยึดหมู่บ้านสักหนึ่งหลังอ่าดีไหม a m ม o โมโเอาเติมไปตะเกี้อะไร mc มานี่วาตามอยู่ 3, สามสอง star เ i f l e เฮ้เฮ่ mc อ่าไม่ใช่ pc หนึ่งหกโอเค แ่ไนเดียวไม่รู้จะแตะนี่ก่อนดอดกับอันนีอเคยเลเตอร์เหรอไอ้ไอ้นี่ก็ไม่มีที่เก็บเตียงหรอไม่มีไม่เป็นไร ไ,ไม่รู้มูวซองใหม่ไหมอันดิเดอร์พริซซานอะไรอะดีเซอร์อีกเกิลมีเก็บเตียงไหมไม่มีแมว ไน,เป,เ,นเปอร์เอ้ยไนเปอร์เอนไม่เก็บเตียงได้แบบว่ากูจะแรงรามเอ็ดกูจะเ,เรื่องไงแรงแรงแรงแต่มันจะเก็บเตียงได้หรือเปล่านั่นแหละคือปัญหาแถมสั่งให้พอซื้อด้โอเค ไม่ใส่ปืนมาเหรอ a s s a ล l t r i f l P416 โอเคเดี๋ยวลองๆจะลองสกบจะสักบนี้ดีหรือเปล่าก็ดีนะเนี่ย อื hmm. หัวดอดดีกว่าวะลองดูลองใช้ไปเดี๋ยวก็รู้ what s <S อ่าไปเปิดเสาโอเคตอนนี้เราไปเปิดเสานี่แล้วไปยึดฐานนี่ก่อนโอเคนี่ก่อนไปรถมีอยู่ข้างหน้าเยี่ยม